สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ ก็พบกันเช่นเคยนะครับกับคอลัมน์ดีๆเอามาฝากกันเหมือนเดิมนะครับวันนี้ หยิบเอาคอลัมน์อ่านระหว่างบรรทัดของคุณสันติสุข มะโรงศรีในหนังสือพิมพ์แนวหน้าฉบับประจำวันจันทร์ที่5ธันวาคม2565เนี่ยนะครับ หยิบเอามาบอกกล่าวมาเล่ามาเรียงให้คุณผู้ฟังที่รักได้ฟังกันนะครับ หัวข้อที่คุณสันติสุขให้ไว้เนี่ยคือ หมิ่น พระมหากษัตริย์ ผิดมาตรา112รู้แล้วไม่ทำก็ไม่เดือดร้อน เริ่มต้นอย่างนี้นะครับ วันที่5ธันวาคมเนี่ยเป็นวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรหรือว่าในหลวงรัชกาลที่9วันนี้ตรงกับวันชาติไทย แล้วก็เป็นวันพ่อแห่งชาติด้วยนะครับ ด้วยพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9ที่ทรงมีต่อพระสงฆ์นิกรชาวไทยอย่างนานับประการ โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริไม่ต่ำกว่า 4,000 โครงการทั้งการแพทย์การสาธารณสุขการเกษตรการชลประทานการพัฒนาที่ดินการศึกษาการพระศาสนาการสังคมวัฒนธรรมการคมนาคมตลอดจนการเศรษฐกิจเพื่อประโยชน์สุขของพระสงฆ์นิกรทั่วประเทศ ในยามที่ประเทศประสบกับภาวะวิกฤตเศรษฐกิจช่วงวิกฤตต้มยำกุ้งคุณผู้ฟังที่รักครับ ในหลวงรัชกาลที่9ได้พระราชทานแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงและทฤษฎีใหม่ให้กับราษฎรได้ใช้ดำเนินชีวิตและบริหารจัดการอย่างสมเหตุสมผลมีความเข้มแข็งและมั่นคงในชีวิต ประการที่1ครับ ในช่วงเปลี่ยนรัชกาลหลังจากเหตุการณ์สวรรคตเนี่ยนะครับ ปรากฏว่ามีคนบางกลุ่มเนี่ยเหิมเกริม แบ่งหน้าที่กันทำงานทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศมีการปลุกระดมมีการปลุกปั่นมีการป้อนข้อมูลเท็จป้อนข้อมูลบิดเบือน มีการปลุกเร้า ให้เกิดความเกลียดชังต่อสถาบัน ยุยงส่งเสริมให้เยาวชนเคลื่อนไหวจาบจ้วง ดูหมิ่นดูแคลนด้อยค่าบูลลี่เพื่อลดทอนคุณค่าและหวังที่จะทำให้สถาบันเนี่ยอ่อนแอเจตนาก็เพื่อมุ่งล้มล้างสถาบันพระมหากษัตริย์ ช่วงนั้นแหละครับ มันก็เลยเกิดคดี112มากมายเพราะว่ามีคนยุยงปลุกปั่นจนทำให้มีการกระทำผิดเกิดขึ้นเป็นจำนวนมาก และคนที่ยุยงปลุกปั่นนี่แหละครับ ก็เอาจำนวนคดีออกมาเคลื่อนไหวเป็นข้ออ้างว่าใช้มาตรา112กับคนคิดต่างเพราะฉะนั้นต้องยกเลิกและแก้ไขนี่เป็นประการที่1 ประการที่2ครับ เมื่อคดี112เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมแล้วก็ขึ้นสู่การพิจารณาในชั้นศาลเนี่ยนะครับจนกระทั่งมีคำพิพากษาออกมาเป็นลำดับ ก็ปรากฏชัดเจนว่าผู้ที่ถูกดำเนินคดี และต้องคำพิพากษาว่ามีความผิดเนี่ย มันไม่ใช่แค่การคิดต่างนะครับ แต่เจตนานี่คือดูหมิ่นข่มขู่อาฆาตพระมหากษัตริย์ด้วยถ้อยคำร้ายแรงและบิดเบือน ใช้ข้อมูลอันเป็นเท็จซึ่งหลายคดีเนี่ยแม้ว่าจะพยายามรับสารภาพเนื่องจากว่าจำนนอับจนหนทางที่จะสู้คดีแล้วไม่มีข้อมูลหลักฐานใดๆรองรับคำกล่าวหาใส่ร้ายได้เลยแม้แต่นิดเดียว ก็เพราะว่าข้อมูลที่ได้รับมาเนี่ยมันมีแต่ข่าวลือไงครับมีแต่ความเชื่อไงครับ มีแต่เรื่องเล่าไงครับ มีแต่เขาว่ากันว่ามีแต่คนทำงานในวังบอกว่าอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้แต่ไม่มีหลักฐานเลย หลายกรณีเนี่ยเป็นข้อมูลที่ตรวจสอบยืนยันแล้วว่าเป็นข้อมูลเท็จหรือว่า fake news บางรายไปแสดงความเห็นอย่างรุนแรงในโพสต์ของผู้ที่ใช้ชื่อว่าปวิน ในกลุ่ม Royalist Marketplace ตลาดหลวงซึ่งต้นทางเป็นผู้หลบหนีคดีไม่ต้องรับผิดชอบทางกฎหมายอะไรเลยนะครับ บางรายเนี่ยกล่าวคำปราศัยให้ร้ายเกี่ยวกับเรื่องการปกครองของไทยพาดพิงใส่ร้ายพระมหากษัตริย์เพราะอะไรก็เพราะว่าไปฟังไปเชื่อความคิดเห็นของผู้นำความคิดบางคน โดยที่คนเหล่านั้นเนี่ยไม่กล้าพูดเองครับ ไม่กล้าไปพูดจาปราศัยด้วยตนเองเพราะรู้อยู่แก่ใจว่ามันเป็นความผิดจึงต้องยุยงปลุกปั่นลวงหลอกให้คนที่หลงไหลตนเองเนี่ยกระทำการดังกล่าวแทน บางรายพูดจาให้ร้ายรุนแรงโดยที่ไม่ได้มีการกล่าวถึงพระนามของพระมหากษัตริย์พระองค์ใดนะครับเพราะว่าได้รับคำแนะนำแบบผิดๆและสุดท้ายเป็นยังไงครับศาลอาญาพิพากษาลงโทษจำคุกไม่มีการรอลงอาญาด้วยนะครับ บางรายพูดจาให้ร้ายในหลวงรัชกาลที่9ผ่านการวิพากษ์วิจารณ์แนวคิดเศรษฐกิจพอเพียง แล้วก็พยายามจะต่อสู้ว่าหมิ่นองค์พระมหากษัตริย์ที่สวรรคตไปแล้วเนี่ย ไม่เข้าข่ายองค์ประกอบของมาตรา112แต่สุดท้ายศาลก็พิพากษาว่ามีความผิดเหมือนกัน นี่เป็นประการที่2นะครับ ประการที่3ครับ อันที่จริงแล้วการดูหมิ่นประมาท องค์พระมหากษัตริย์ที่สวรรคตไปแล้วเนี่ยเข้าข่ายความผิด112มันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกใหม่เลยนะครับเพราะว่าศาลฎีกาเคยมีคำพิพากษาวางเป็นบรรทัดฐานเอาไว้นานแล้วนะครับ ยกตัวอย่างกรณีจำเลยกล่าวข้อความในลักษณะดูหมิ่นให้ร้ายรัชกาลที่4คดีนี้เนี่ยศาลอาญาพิพากษาว่ามีความหมายเป็นการใส่ความหมิ่นประมาทดูหมิ่นรัชกาลที่4ซึ่งเป็นพระมหากษัตริย์ในอดีต เปรียบเทียบว่ายุคของพระองค์เนี่ยเหมือนกับต้องไปเป็นทาสไม่มีความเป็นอิสระมีการปกครองที่ไม่ดีทำให้ประชาชนเนี่ยเสื่อมศรัทธา โดยประการที่น่าจะทำให้รัชกาลที่4เสื่อมเสียพระเกียรติยศเสียชื่อเสียงถูกดูหมิ่นและถูกเกลียดชังโดยเจตนาทำให้ประชาชนเสื่อมศรัทธาไม่เคารพสักการะ พิพากษาว่าจำเลยเนี่ยมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 ให้จำคุก 4 ปีแต่จำเลยให้การรับสารภาพเป็นประโยชน์แก่การพิจารณามีเหตุบรรเทาโทษลดลงกึ่งหนึ่งตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 78 คงจำคุก 2 ปี และพิเคราะห์รายงานการสืบเสาะและพินิจจำเลยแล้วเนี่ยไม่ปรากฏว่าจำเลยเคยได้รับโทษจำคุกมาก่อน โทษจำคุกให้รอการลงโทษเอาไว้มีกำหนด 2 ปีโดยกำหนดเงื่อนไขเพื่อคุมความประพฤติให้จำเลยไปรายงานตัวต่อพนักงานคุมประพฤติทุกๆ 4 เดือนต่อครั้ง มีกำหนด 1 ปีกลับให้จำเลยเนี่ยกระทำกิจกรรมบริการสังคมหรือว่าสาธารณประโยชน์ตามที่พนักงานคุมประพฤติและจำเลยเห็นสมควรเป็นเวลา 12 ชั่วโมงด้วยกัน และต่อมาครับ ศาลอุทธรณ์พิพากษากลับให้ยกฟ้องนะครับ แต่สุดท้ายเนี่ยคือศาลฎีกา ศาลฎีกามีคำพิพากษาฎีกาที่ 6374/2556 ให้ลงโทษตามศาลชั้นต้นคำพิพากษาของศาลฎีกาบางตอนระบุว่าอย่างนี้ครับ ศาลฎีกาตรวจสำนวนประชุมปรึกษาแล้วเห็นว่าประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 บัญญัติว่าผู้ใดหมิ่นประมาทดูหมิ่นหรือแสดงความอาฆาตมาตร้ายพระมหากษัตริย์พระราชินีรัชทายาทหรือผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ บทบัญญัติดังกล่าวไม่ได้ระบุว่าพระมหากษัตริย์จะต้องเป็นพระมหากษัตริย์ซึ่งยังครองราชย์อยู่ในขณะกระทำความผิดหรือไม่ และก็ไม่ได้ระบุว่าพระมหากษัตริย์ที่ถูกกระทำจะต้องเป็นพระมหากษัตริย์ที่ยังคงครองราชย์อยู่ เมื่อพิจารณาแล้วเนี่ย จะเห็นว่าบทบัญญัติดังกล่าวอยู่ในลักษณะหนึ่งความผิดเกี่ยวกับความมั่นคงแห่งราชอาณาจักรแสดงให้เห็นว่าแม้การกระทำความผิด จะกระทบต่อพระมหากษัตริย์พระราชินีรัชทายาทเพียงพระองค์เดียว ย่อมมีผลกระทบต่อความมั่นคงของประเทศด้วย ประเทศไทยปกครองโดยพระมหากษัตริย์มาตั้งแต่สร้างเริ่มตั้งแต่ระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชจนกระทั่งระบอบประชาธิปไตยซึ่งอำนาจอธิปไตยเป็นของประชาชน ปกครองโดยประชาชนและเพื่อประชาชนก็ตาม แต่พระมหากษัตริย์ก็ยังคงได้รับความเคารพสักการะให้ทรงเป็นพระประมุขของประเทศเป็นจอมทัพไทยกฎหมายที่ผ่านรัฐสภาโดยฝ่ายนิติบัญญัติการแต่งตั้งตำแหน่งสำคัญไม่ว่าจะเป็นคณะรัฐมนตรีประธานรัฐสภาประธานศาลฎีกาพระมหากษัตริย์ทรงลงพระปรมาภิไธยแต่งตั้ง การดำรงตำแหน่งกระทำโดยการสืบสันตติวงศ์ตามกฎมนเทียนบานทำให้พระมหากษัตริย์จะสืบทอดทางสันตติวงศ์ทางสายพระโลหิตต่อกันมาโดยเฉพาะอย่างยิ่งราชวงศ์จักรีตั้งแต่พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชต้นราชวงศ์ ตลอดมาจนถึงรัชกาลปัจจุบันประชาชนในประเทศจึงผูกพันกับพระมหากษัตริย์ในฐานะที่เป็นที่เคารพสักการะซึ่งรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยจึงบัญญัติให้พระมหากษัตริย์ทรงอยู่เหนือบุคคลใดจะกล่าวหาหรือฟ้องร้องในทางใดๆมิได้ ด้วยเหตุนี้แหละครับ การที่กฎหมายมิได้บัญญัติว่าพระมหากษัตริย์จะต้องครองราชย์อยู่เท่านั้น ผู้กระทำจึงจะเป็นความผิดประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 แม้จะกระทำต่อพระมหากษัตริย์ซึ่งเสด็จสวรรคตไปแล้วก็ยังเป็นความผิดตามบทกฎหมายดังกล่าวอยู่ การหมิ่นประมาทพระมหากษัตริย์ก็ย่อมกระทบถึงพระมหากษัตริย์องค์ปัจจุบันที่ยังคงครองราชย์อยู่ ดังจะเห็นได้ว่าพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เป็นพระราชบิดาของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวซึ่งเป็นพระอัยกาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลปัจจุบัน หรือหมายถึงรัชกาลที่ 9 ในตอนนั้นนะครับ หากตีความว่าพระมหากษัตริย์ต้องเป็นองค์ปัจจุบันที่ยังทรงครองราชย์อยู่ก็จะเป็นช่องทางให้เกิดการละเมิดหมิ่นประมาทให้กระทบต่อพระมหากษัตริย์องค์ปัจจุบันได้เหมือนกัน ดังได้กล่าวในเบื้องต้นมาแล้วว่าประชาชนชาวไทย ผูกพันกับสถาบันกษัตริย์มาโดยตลอดแม้จะเสด็จสวรรคตไปแล้วประชาชนก็ยังเคารพสักการะยังมีพิธีรำลึกถึงโดยทางราชการจัดพิธีวางพวงมาลาทุกปีเพราะฉะนั้นหากมีการดูหมิ่นหรือหมิ่นประมาทพระมหากษัตริย์ที่เสด็จสวรรคตไปแล้ว ก็ยังจะกระทบกระเทือนต่อความรู้สึกของประชาชนอันจะนำไปสู่ความไม่พอใจและอาจจะส่งผลกระทบกระเทือนต่อความมั่นคงแห่งราชอาณาจักรก็ได้ สุดท้ายครับศาลฎีกาพิพากษากลับให้บังคับคดีไปตามคำพิพากษาของศาลชั้นต้นนี่เป็นประการที่3นะครับ ประการที่4ครับ ตามกฎหมายอาญามาตรา 112 คุณผู้ฟังที่รักครับในปัจจุบันในการวิพากษ์วิจารณ์ประวัติศาสตร์สามารถทำได้อยู่แล้วนะครับเช่นเดียวกับการวิพากษ์วิจารณ์เรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงโดยสุจริตนั่นแหละครับ แต่การวิพากษ์ด้วยการให้ร้าย ด้อยค่าหรือดูหมิ่นองค์พระมหากษัตริย์เนี่ยย่อมทำไม่ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นรัชกาลปัจจุบันหรือพระมหากษัตริย์ในอดีตก็ตาม หากการกระทำนั้นมีการดูหมิ่นหรือหมิ่นประมาทพระมหากษัตริย์ที่เสด็จสวรรคตไปแล้ว ก็ยังจะกระทบกระเทือนต่อความรู้สึกของประชาชนอาจจะนำไปสู่ความไม่พอใจ และอาจจะส่งผลกระทบกระเทือนต่อความมั่นคงแห่งราชอาณาจักรได้อาจเข้าข่ายผิดมาตรา 112 ด้วยเช่นกัน นี่แหละครับ สันติสุขบอกว่าเมื่อรู้อย่างนี้แล้วเนี่ยนะครับ อย่าทำสิครับแม้ว่าทำแล้วมันจะได้รับผลประโยชน์ได้รับรางวัลจากใครหรือคิดว่าเท่หรือคิดว่าหัวก้าวหน้าก็ตามเพราะอะไรครับ เพราะถ้าไม่ทำเนี่ย มันก็ย่อมไม่เกิดปัญหาขึ้นมาไม่ใช่เหรอครับและที่สำคัญคือมันก็จะไม่เดือดร้อนกับมาตรา 112 ด้วยนะครับ